สวัสดีจ้า มากินข้าวมื้อนี้ผัดกะเพรากากหมู แล้วก็อบขาหมู จาน
เบิดตัว
เพิ่นจานมามา
ขาวหน่อยวะ
ฮะข้าวน้อย
อืมพัดลมเปิดไปไป
จะเอาก็ให้เฮานี่ล่ะ
อืม เขาจะซื้อเขานี่ไหม
แม่นผัดกะเพรากากหมูดองมึงเด้อ ลูกค้าไผสั่งไปแล้ว เฮ็ดผัดได้เฮ็ดน้ำพริกได้ เฮ็ดน้ำพริกกากหมูก็แซ่บ
จะเฮ็ดเบิดแล้ว
เบิ่งอ่ะ อืมอ่านมันเนาะ
เข้ม หมูมีหวานเลย น่าจะเข้มจากกากหมูนะ <laughs> เผ็ด
เอาเด้อจะมีมาเรื่อยๆเด้ออาทิตย์หน้าจัง สิมีของส่งเด้อจ้ะ
อาทิตย์นี้
พักก่อน
มันบ่ทันกบอย่างมันบ่อร่อย
คือเอาเลยให้ครบแล้วก็เฮ็ดส่งลูกค้า
อืม
เก็บเอาเลยใหม่จังซี่นะ
อืม
แล้วให้แบบลูกค้าได้กินสดใหม่ทุกวัน
ไม่ครบเราไม่ทำ
ได้ทีเดียวเลยเนาะ
ทำไมคุณจึงไม่ทำเพราะมันไม่ครบ
อบขาหมูก็แซ่บ
ทำไมมันถึงไม่ครบกำไรน้อย อืมมาเป็นตอนตอน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเวียนอีก อืม
อันนั้นด้วย
มันไม่ได้มาเวียนบ่ได้ มันอยู่บ่คือแล้ว
อยากวิ่งวิ่งเลยนะ
อืม
มันกากหมูหลาย
ถ้าเขาคิดตรงนี้พูดได้แล้วเนาะ
หืม คิดตรงกันนี่เพื่อเขากับขวบมันเป็นสเต็ปไปเลยได้หาตามสูตรลงทุนเขาเอิญ
โอ้ตัวไรก็บ่ให้งมหัวเด้
มีแต่แนวเผ็ด
อืม
บ่ได้หางุ่มแต่ดอกมันบ่เห็นจ้ะ
ปีนี้มันสิงม
ของจากขาลงซอยอย่างเดียว อืม เนี่ย
ๆก็เป็นคนดังในสด
อืม มันมาทายข่อยเด้อสอด ข่อยหายคัก ตรงที่เจ็ดสิบแปดสิบ
เขาเขาแตกเหมือนสองคลิปแล้วนะ
อืม เขามีแตกหมื่น ทำนี่ก็เอาแล้ว
เอ้าภูมิใจนะคะเนาะ
เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้าง เดี๋ยวสั่งมันสิกระถือเอาได้ไปขี่น้ำมัน
คนแจกล้านแจกแสนเฮาอะไรแค่ลักหมื่นก็ดีใจแล้ว ภูมิใจนะเจ้าของ
ไปยังบ่ทีเดียด
ฮะ
ไปยังบ่ทีเดียดแบบ
อืม เสียงดังแกะแกะ
โอ้ยไม่น่าปัน
อย่าเนาะ
มาก็ย้ำมา
ย้ำมาอีก
ได้แล้วได้แล้วโอ้ยนี่แหละจังไก่มันเห็นปลาเขา
อืม น่ะย้ำมาอีก
พออะไรล่ะ
อืม อืมเห็นแต่แขน
เป็นยังจอยมั้ย
อืม
อ๋อ
ให้มันมาแสดงมาทำก่อน
หืม ได้ที่ไหน
เอาละ
เนื้อนิ่มๆเปื่อย ในซื้อมาแล้วเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมาละ
มันขากันเนาะ มันขากันได้นี่
อืม
กะเพราไปขาน้ำมันเบิดเลยเนาะ
อืม
เลยกลายเป็นความนุ่มความ อืม อืม เผาเยอะมาก
จมูกเจ้าหอม
หืม
ฮะ
จมูกเจ้าหอมนี่ไง
เผามันหลายหลาย
เออนอนตัดกับกากหมูได้ปะ
อืม
ต้องไปยีดาป่ะ
ยีดาจังที่เอาอยู่ ผู้ทั้งคนกับโบเก็บมาจักเถื่อ
อกไปเปื่อยพี่น้องกระดูกเป็นกระดูก
เบี้ยมันก็ว่ามาปลูก เตามากินคือหยัง
หลังบ้านเล่น ยุ่งก็ลายอย่างรู้ปูก็ได้แค่
มาเปิดพัดลมนะ
เปลือกอยู่บ่ บ่ถึงเลย เป็นยุงกัด อืม รู้ว่าแสบกว่าต้มยำ
โอ้
อบมันเปื่อยมัน
จอยละมากอบ แต่ก่อนซื้อกระดูกซ้ำจานหาชิมนะ อบเดี๋ยวเบิ้ลมือ ข้าวเที่ยง
สวงมันเนาะ
อืม
ก็ได้เห็น
หมูดี
เอาไว้ให้มาพี่หน่อย
บ่มากอันนี้เนาะไปให้มันอยู่พุ่น
มันแลนหับเอาไป
โอ้ย อิดแล้วได้กิน
เอาไปเอามาใส่รถมาเดี๋ยวค่อยสิว่าต้องเอา มาเลี้ยงอีก
อืม เอามาเองนะ มันก็ทุบดอกเรียนได้
แอบกินแซ่บไหม แซ่บอยู่มัน ผัดกากหมู
อื้อหือ
หืม
เอาแม่
มาเบิดปะ
อืม
อืม
เค็มอย่างเดียว เน้นเค็มไม่เน้นหวาน เอามาหยิบอะไรเยอะๆอย่าง
ถ้าเขาขึ้นหรอปะ
ๆเขาผู้ราคา
อืม
ผู้ใดสินเขาก็อิ่มตัวนี่สามตอนยังหมดท่านอันนี้อยู่เอาไป อืม ว่าแต่ว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ความทุกข์ก็มีแต่เพิ่น ความลำบากก็มีแต่เพิ่น บ่พอ
กำได้น้อย
อืม บ่พอข้าวก็ว่าไปนอน อันนี้มันตัดกะเพราไปเลยเนาะ
อืม
กะเพราก็ไปตัด ขายเผ็ดตัดเผ็ดเลย
กำได้น้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมเบิ้งแนวกับเบิ้งให้จบคลิปนี้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเป็นกำลังใจให้แหนมน้อยร้อยโลด้วยนะคะ
ฟังคำไม่ฟังเนี่ยหมาสิลบกันอยู่กับลบไปนั่งเบิ่ง
เออ
YouTube กับเบิ่งอ่ะ
เมืองหนองเมืองหน้าอยู่ญี่ปุ่นอยู่ ใจก็ บ้านพี่หวาน
เอาเสีย
เนื้อเตเดียกับปากคลิปนี้แหนมนี่เด้อค่ะเด้อไปหาหอดเนาะ
บ่ต้องฝากหรอก
ดูเลยใช่ไหม
อืม
เอาไหมค่ะ
พอ
พอยังใจกินมาเบิดค่ะ
บ่วะ
อืม
เป็นยังเป็นไง
เอาไป
อ่ะ พอ
ไว้สอนเบิด บ่บ่เอานะ ไอ้อยากครับ
เอาไปมันแม่อิ่มน่ะ จะย่าข้าวสารไป
อืม
อืม มากินข้าวหุงกันก่อน ต่างไก่สามตัว กินมาเบิด แต่ก็มาหาเขีย
อืม
ใครตกกินได้
พอละอิ่มแล้วเรียบร้อยเกลี้ยง
ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ